องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดพิธีเปิดค่ายเปิดโลกการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 38 ณ ห้องประชุมยูเลกาอาคารสำนักงานองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปทุมธานี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง เลขานุการรัฐมนตรีว่าการและโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมเป็นประธานในพิธี เพื่อร่วมส่งเสริมให้เยาวชนในโครงการได้ประสบการณ์การเรียนรู้ และเกิดแรงบันดาลใจด้านวิทยาศาสตร์ ได้เห็นถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน ผ่านกิจกรรมที่จะได้ฝึกฝนการแก้ไขปัญหา โดยการแสวงหาข้อมูล และนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการตัดสินใจอย่างเป็นระบบ
ผมดูจากบรรยากาศเมื่อกี้นะ ความรักความสามัคคีได้แน่ๆนะครับเพราะว่าน้องๆหลายน้องๆส่วนใหญ่มาจากต่างพื้นที่กันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นแล้วแน่นอนเลยผมสัมผัสได้เลยว่า เขารักกันแล้วเขาเป็นเพื่อนกัน นะครับผมคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่านะครับอีกหน่อยในอนาคตเขาเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยหรือว่าจบมาเป็น ทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติเนี่ยผมเชื่อว่า เขาก็จะใช้ความเป็นเพื่อนนี่แหละนะครับในการติดต่อประสานงานในการทำงานร่วมกันนะครับผมคิดว่าก็เป็นประโยชน์มากๆเราจะมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็พัฒนาทางด้านความคิดซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับบางทีเรามีความรู้ความสามารถเราเรียนตามตำรามาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากระบวนความคิดหรือว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่เชี่ยวชาญทางด้านนั้นเนี่ยนะครับหรือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเชี่ยวชาญทางด้านนั้นมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
นายสุวรงค์ วงศ์ศิริ รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยว่า การจัดงานในครั้งนี้มีเยาวชนจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 320 คนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งเยาวชนทุกคนจะได้ร่วมกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่ครอบคลุมทุกสาขาความรู้ รวมทั้งยังได้ฝึกกระบวนการคิดการแก้ไขปัญหา ผ่านกิจกรรมการออกแบบเชิงวิศวกรรม ที่ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับเยาวชนเพื่อนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต
สำหรับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าค่ายสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 38 นะครับ มีน้องๆเยาวชนมาร่วมทั้งสิ้น 320 คน ก็จะเป็นเยาวชนที่เป็นน้องผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายนะครับ แล้วก็อพช.ได้เตรียมพิพิธภัณฑ์ทั้ง 4 นะครับ ได้แก่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ และพิพิธภัณฑ์พระราม 9 เนี่ยที่น้องๆจะได้เข้าไปชมนิทรรศการ ในขณะเดียวกันเราก็เตรียมกิจกรรมที่มีชื่อว่า The Box The Box นี่ก็คือกล่องนะครับ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ ที่น้องๆเนี่ยได้ทำงานเป็นกลุ่ม ก็จะต้องใช้วิธีที่เรียกว่ามีกระบวนการคิด ว่าเอ๊ะเราเตรียมอะไรให้นะครับให้น้องรู้จักการประดิษฐ์ทำงานร่วมกัน หลังจากนั้นเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์เนี่ยน้องๆก็ได้วิเคราะห์ ได้ถกกันครับ ทำอย่างเงี้ยหลายๆครั้งจนกระทั่งได้ผลงานออกมาแล้วเขาก็เอามานำเสนอ งั้นน้องๆเนี่ยก็จะได้กระบวนการคิดที่เราเรียกว่า logic หรือการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นตรรกะ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของวิศวกรนะครับต้องยอมรับว่าวิศวกรเนี่ยเป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศไทย มีส่วนในการสร้างชาติครับโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็น 5+5 S Curve การพัฒนาไม่ว่าจะเป็น EEC ยังขาดแคลนวิศวกรครับหรือแม้กระทั่งแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมของทางภาคใต้ก็ดีนะครับงั้นอพ.ก็เป็นส่วนสำคัญครับที่จะร่วมในการสร้างสรรค์เตรียมกำลังคน โดยน้องๆเยาวชนจาก ชายแดนภาคใต้นี้แหละที่จะเป็นกำลังสำคัญในการจัดกิจกรรม3วันครั้งนี้ครับ
สำหรับกิจกรรมค่ายเปิดโลกการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 38 เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ซึ่งดำเนินการต่อเนื่องมามากกว่า 10 ปี โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 เมษายน 2564 มีเยาวชนจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 320 คน ประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี 76 คน จังหวัดยะลา 61 คน จังหวัดนราธิวาส 70 คน จังหวัดสงขลา 56 คน และจังหวัดสตูล 57 คน